SX 2023 นับเป็นความร่วมมือกันจากภาคส่วนต่างๆ ที่สะท้อนถึงทศวรรษแห่งการลงมือทำในหลากหลายมิติ ซึ่งทั้ง 8 โซนของการจัดงานค่ะทำให้เรารู้สึกว่าเรื่องของความยั่งยืนไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป แต่ต้องเริ่มต้นจากตนเองค่ะ เช่นเดียวกับโซนนี้นะคะ โซน Better Me ค่ะ ที่ทำให้เราตระหนักรู้ว่าสมดุลที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเรา บรรยากาศและภาพรวมของโซนจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะ สำหรับโซน Better Me จะพาทุกคนมาพบกับนวัตกรรมการดูแลสุขภาพ ที่เริ่มตั้งแต่การกินดี การออกกำลังกาย ไปจนถึงการนอนที่ดี พร้อมทั้งยังได้เรียนรู้การปรับมุมคิดในการใช้ชีวิตต่างวัย ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข อีกทั้งยังมีเทคโนโลยีทางการแพทย์ AI อัจฉริยะ นวัตกรรมทางการแพทย์จากโรงพยาบาลชั้นนำที่มาให้คำปรึกษาแก่ผู้ร่วมงาน พร้อมกับกิจกรรมต่างๆ ให้ทุกคนได้มีส่วนร่วม สู่แนวทางการนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้จริงอีกด้วยค่ะ
นวัตกรรมหุ่นยนต์ดินสอที่เอามาโชว์นะครับ มีหุ่นยนต์ดินสอ AI Note นะครับ โดยหุ่นยนต์ดินสอ AI Note เนี่ยเป็นหุ่นยนต์คัดกรองมะเร็งครับ มันสามารถคัดกรองมะเร็งเต้านม มะเร็งปอดนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นดินสอ Home AI Assistant นะครับ หุ่นยนต์ตัวนี้ก็จะเป็นหุ่นยนต์ตัวเล็กนะครับผมที่ไว้ใช้ตามบ้าน ประโยชน์ของมันเนี่ยก็คือสามารถที่จะโทรหาคุณหมอรายเดือน รายสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็สามารถใช้คำสั่งเสียงได้
นอกจากนี้ในโซน Better Me ยังมีมุมที่น่าสนใจอย่าง Life Long Learning ที่สะท้อนให้เห็นถึงการมีส่วนร่วมของนิสิตนักศึกษาจากสถาบันต่างๆ ที่มีเป้าหมายการสร้างงาน สร้างอาชีพในชุมชนอย่างยั่งยืน
จุดประสงค์ของ Refill Shop เนี่ยคือเราต้องการที่จะ reduce plastic waste หรือว่าลดขยะที่เป็นพลาสติก สมมติว่าเราไปร้านค้าอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะอยากกินอันนู้นอันนี้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยจำนวนของขยะมันก็จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนที่เราเลือก แต่อันนี้เหมือนถ้าเราพกแบบว่าถุงมาเองเนี่ย เราสามารถไปกดอันนี้ที่ไปกดอันนี้ทีเราก็จะสามารถลดขยะตรงนี้ไปได้
ร้านเติมเต็มของเราเนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์หลากหลายชนิดครับที่มาจากชุมชน ซึ่งก็คือผลิตภัณฑ์จำพวกโอท็อปอาจจะเป็นของพื้นบ้าน ซึ่งตรงนี้ก็เป็นการเหมือนเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับชุมชนครับ
งาน SX 2023 เปิดให้เข้าชมฟรีทุกวัน ยังมีเวลาสำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานนะคะ
สำหรับคนที่แบบเจนใหม่ๆ อย่างพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้แบบทุกคนอ่ะเป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆที่ทำให้แบบว่าโลกของเราแบบดีขึ้นค่ะ
แนะนำให้มาเป็นอย่างมาก เพราะว่าหนึ่งเลยอ่ะในงานเนี้ยมีกิจกรรมให้ร่วมทำมากมายได้ฝึกอาชีพด้วยได้ความรู้กลับไปด้วยอะไรค่ะ
ก็รู้สึกว่า เป็นงานที่ดีครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจแล้วก็นวัตกรรมด้วย แต่ว่าเราจะทำธุรกิจทำนวัตกรรมยังไงให้มันดีกับโลกมันดีกับส่วนรวมด้วยและผลักดันธุรกิจของเราไปด้วยครับ ผมมองว่างานนี้ถ้ามาก็ได้ประโยชน์เยอะมากเลยครับ
มาร่วมเปิดมุมมองดูนวัตกรรมความก้าวหน้า และความสำเร็จจากองค์กรชั้นนำระดับประเทศ พบกันที่งานมหกรรมด้านความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน SX 2023 Good Balance Better World สมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่า ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 8 ตุลาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์